ครับสวัสดีแฟนเพจทุกท่านครับวันนี้นะครับ วิถีคนอีสานนะครับ เรามาถ่ายทำกันที่บ้านผมนะครับ มาก็เจอ สัตว์น่ารักเลยนะครับเป็นหมูหมูป่านะครับ คลอดลูกแล้วนะครับสี่ตัวครับแม่แม่มันอยู่ข้างล่างนะครับ นี่นะครับ ตัวเมียเนี่ย ผมเลี้ยงไว้ตั้งแต่ ยังไม่โตนะครับกลับมาอีกทีนะครับมีลูกแล้วนะครับสี่ตัวนะครับนี่ตัวแม่มันอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับแม่มัน นี่ครับ เรียกว่าเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกผักทำนาครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาให้ดูบรรยากาศนะครับที่บ้านผมครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ ในสวนก็จะปลูกไผ่นะครับ นี่นะครับมากินหน่อไม้ตัวนี้เป็นโรงเรือนของ วัวควายนะครับ ข้างหน้าจะเป็นร้านอาหารคาราโอเกะผมนะครับ นี่ครับ จะมีกอไผ่ปลูกไผ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสระปลานะครับแต่ว่าพอดีว่าปีนี้น่าจะแล้งมากนะครับ น้ำไม่เหลือเลยนะครับนี่นะครับ ดูจากขอบนะครับ น้ำไม่เหลือเลยครับต้นไม้ก็ล้มนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ที่นาผมก็จะยาวถึงนู่นนะครับสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ นี่นะครับจะประมาณนี้นะครับบรรยากาศ เรามาดูกันนะครับ แล้วผมก็จะเลี้ยงห่านคู่ไว้นะครับ มีห่านนะครับเรามาดูกันนะครับ ก็ขอบคุณไปยังแฟนเพจทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันด้วยนะครับ นี่มาดูห่านสวยๆนะครับ นี่นะครับคนในเมืองจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ นี่นี่ห่านคู่นะครับ นี่จะคูบูต้านะครับ กับเมียของมันครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเป็ดนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ นี่พาหนะเราครับ นี่เจ้าของลุงสีครับ เสียทองเยี่ยมครับ เราก็จะเก็บมะม่วงนะครับ เก็บมะม่วงมาทำมะม่วงกวนนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราจะมีลูกสีเล็กครับ เสียทองเยี่ยมเขาบอกว่าอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ตามรอยคุณพ่อรอเก้านะครับ ปลูกมือย่อยๆนะครับ ยังโสด แต่ไม่ซิงนะครับ
ตาย
<laughs> เจอกันคลิปหน้าครับ